พอได้ลองเจ้าตัว Chiaki ตัวนี้นะครับ บน อ่า Steam Deck อะนะ แล้วก็ Steam เกม PlayStation ห้า เข้ามาเนี่ย ก็รู้สึกว่า โอ้ นี่มันคืออีกประสบการณ์หนึ่งนะ เพราะว่าภาพสวยมากนะครับผม การบังคับโอเคเลยนะ ให้ feel การเล่นเกมพกพา แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ก็คือได้ประสบการณ์การเล่นเกม PlayStation ห้า แบบเต็มๆนะครับ กราฟิกดี แล้วก็หน้าจอที่ลุงแมวเคยบ่นว่าหน้าจอของ Steam Deck มันไม่โอเคอะ แต่ว่าพอมันประมวลผลนะครับ รันด้วยกราฟิก PlayStation ห้า ถึงแม้ว่าตัวมันเองจะไม่มี เอช ดี อาร์ นะ แต่ว่า เฮ้ย ภาพดี ภาพสวยเลย นั่นหมายความว่าหน้าจอ เจ็ด นิ้วเนี่ย ลุงแมวว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ไซส์ประมาณนี้ก็โอเค ก็เลยทำให้คิดว่า อ่า ในวิดีโอนี้อยากมาชวนคุยนะครับว่าถึงเวลาหรือยังนะที่ เอ่อ PlayStation Vita หรือว่าจะเรียกชื่อใหม่ก็ได้แล้วแต่นะ เครื่องพกพานะครับของตัว PlayStation เนี่ยจะออกสักที ซึ่ง ถ้าใครจำกันได้เนาะ PlayStation Vita เนี่ยก็ออกมานานมากแล้วเหมือนกันนะครับ เอ่อ แล้วรู้สึกว่า Sony เนี่ยก็รู้สึกจะไม่ค่อยอยากทำเครื่อง Portable เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยรู้ไหมว่าเวลามันผ่านไปนานมากแล้วนะ แล้วก็มันมีไอเดียหลายอย่างเกิดขึ้นนะ เช่น ตัว Nintendo Switch ใช่ไหมครับ ที่ซื้อเกมครั้งเดียวเนาะ เล่นได้ทั้งพกพา แล้วก็เล่นได้ทั้งต่อออกจอจริงก็คือเกมเดียวกันนั่นแหละนะ หรือว่าแม้แต่ตัว Steam Deck แบบนี้นะครับ ตัวเครื่องเล่นเกมแบบ พี ซี พกพาแบบนี้ก็เริ่มมีเยอะแล้วนะครับ สามารถที่จะต่อออกจอก็ได้นะครับ หรือว่าสามารถจะเล่นแบบพกพาก็ได้ ชวนคุยนะครับ สนุกสนุกนะ ว่า PlayStation Vita สอง เนี่ยมันน่าจะเป็นประมาณไหนนะ ถ้ามันเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมจะซื้อไหมนะครับ ซื้อหามาเล่นไหมนะ คือก่อนหน้านี้เวลาเราเล่นเกมพกพาเราก็ต้องถามว่ามันจะมีเกมอะไรเล่นบ้างถูกไหม มันจะมีกี่เกมเนาะ แล้วก็มันจะคุ้มค่าในการซื้อหรือเปล่านะครับ แต่ว่าการออกมาของ Nintendo Switch เนี่ยมันทำให้ความคิดนั้นเปลี่ยนไปพอสมควรนะ ก็เทคโนโลยีที่มันเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วนะ รวมไปถึงตัวพวก Steam Deck หรือว่าเครื่องเล่นเกม พี ซี แบบพกพาเนี่ย ก็คือว่าเราไม่ต้องซื้อเกมสองรอบนะครับ หรือว่าการเล่นพกพาเนี่ยมันเป็นแค่รูปแบบหนึ่งของการเล่นเนาะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเล่นเกมใหม่ บนเครื่องพกพานะครับ นั่นหมายความว่าไงนะ เราจินตนาการงี้นะ PlayStation Vita สอง นะครับ คุณซื้อมา คุณสามารถเล่นเกม PlayStation สี่ ที่คุณซื้อไปแล้วได้เลยทันที เล่นเกม PlayStation ห้า นะครับ รวมไปถึงบริการ PlayStation Plus ที่คุณสมัครไว้นะ สามารถโหลดมาเล่นแบบเมาส์โหลได้เลยทันทีเหมือนกันนะครับ Vita สอง เนี่ย ก็อาจจะเล่นแบบพกพาต่อออกจอใหญ่ได้ แต่ว่ากราฟิกก็อาจจะไม่ได้สุดขีดนะ อาจจะมี compromise ซึ่งมันก็คงคล้ายๆกับเคสของเกม พี สี่ พี ห้า ตอนนี้ คือสมมติว่าพกพานะครับ ก็ใช้กราฟิกประมาณ พี สี่ พี สี่ Pro สมมตินะ แล้วก็ถ้าเป็นต่อออกจอเนี่ย อาจจะมี dock นะ ที่มีตัวการ์ดจอแยกต่างหากนะครับ เสียบปุ๊บเข้าไป ก็จะกลายเป็นเครื่องเล่นเกมแบบเต็มที่นะ กราฟิกสวยขึ้นมา แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าไม่อยากไปขนาดนั้นไม่อยากแข่งราคานะ ก็สามารถต่อออกจอใหญ่ได้ แต่กราฟิกไม่ได้สวยงามเท่า แต่ถ้าคุณอยากจะไปแบบสุดขีดนะ คุณก็ไปที่ตัว เอ่อ PlayStation ห้า นะครับ หรือว่า PlayStation ห้า Pro ในอนาคตอย่างเงี้ย มันก็จะเป็น สอง อันที่ทำงานประสานกันในแง่ซอฟต์แวร์เนาะว่าซื้อเกมครั้งเดียวนะครับ เล่นในแพลตฟอร์มได้ทั้งตัวคอนโซลเนาะ แล้วก็เล่นได้ทั้งตัวเครื่องพกพาแบบนี้ซื้อเกมต่อให้ครั้งเดียวนะ แต่คนจะรู้สึกว่าซื้อแล้วคุ้มแบบลุงแมวเนี่ยที่ต้องไปซื้อหลายรอบหลายแพลตฟอร์มลุงแมวไม่ชอบเลยนะ ใครจะชอบเสียเงินใช่ไหม <laughs> ข้อจำกัดสมัยก่อนมันไม่ได้นะครับ แต่ณจุดนี้มันทำได้แล้วเนาะ ครั้งเดียวนะครับ บนแพลตฟอร์มของ PlayStation เนาะ เล่นแบบพกพาก็ได้ แล้วก็แล้วก็คุณภาพกราฟิกก็ประมาณหนึ่งเนาะ ไปเล่นบน PlayStation ห้า PlayStation ห้า Pro ก็ได้คุณภาพกราฟิกที่ดีกว่า แต่ยังเป็นเกมเดียวกันนะครับ มี Cloud Saving นะ Cross ไป Cross มา ซึ่งจริงก็คือคอนเซปต์ของตัวเอ่อ Nintendo Switch นะ โอ้โห แค่นี้ก็ซื้อแล้ว ถ้าอยากจะไปให้สุดนะ ก็คือหน้าจอ เจ็ด นิ้วใช่ไหม โอ แอล อี ดี นะครับ สเปค เอ่อ ต่างๆ เนี่ย รู้ไหมว่าประมาณ Steam Deck เนี่ยก็น่าจะพอไหวอยู่นะ ถ้าจะปรับปรุงก็ปรับปรุงเรื่องน้ำหนักนะครับ แค่นั้นเอง ก็ขายได้แล้วนะ ขายได้แล้วนะ อันนี้คือความคิดของลุงแมวนะ ถ้ามีเครื่องประมาณนี้ ลุงแมวถอยแน่นอน แล้วก็อยากจะใส่ Exclusive เข้ามาก็ได้นะ แต่ลุงแมวคิดว่าอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญเท่าไหร่แล้วในโลกตอนนี้นะครับ คือเกม Exclusive ที่คุณภาพสูงๆ เงินทุนมันก็เยอะใช่ไหมครับ ในการพัฒนานะ ก็ทำครั้งเดียวนี่แหละ เล่นได้ทั้งบนพกพาก็ได้เนาะ เล่นได้ทั้งบนคอนโซลก็ได้ ก็ปรับกราฟิกเอาอย่างเงี้ย โอ้ น่าจะเด็ด แล้วลุงแมวเชื่อว่าไอการทำแบบนี้นะ Vita ประหยัดกว่าใช่ไหม Vita สอง ก็ซื้อ Vita สอง ก่อนนะครับ ซื้อเกมไปเรื่อยๆเนาะ อยากจะไปให้สุดนะ ก็ซื้อ PlayStation ห้า ต่อ หรือแม้แต่การที่ทำแบบที่ลุงแมวทำอยู่เนาะ ก็คือมีเครื่อง พี เอส ห้า ใช่ไหม ก็สามารถ stream กราฟิกนะครับ เวลาเล่นที่บ้านนะ มาที่ตัว PlayStation Vita สอง ตัวนี้ได้ด้วยนะ มันก็จะกราฟิกขึ้นไปอีก ซึ่งถ้า Steam Deck ถ้า Valve ทำได้ประมาณนี้เนาะ ก็เชื่อว่า PlayStation ก็ต้องทำได้เหมือนกันด้วย แล้วก็ด้วยราคาแถวๆเนี้ย ก็น่าจะได้อยู่เหมือนกันนะ จริงๆ แค่ Remote Play ที่ลุงแมวเจออยู่นะปัจจุบันตอนเนี้ย ที่ลองเล่นดูเนี่ยลุงแมวว่ามันดีเลยนะ แล้วก็รู้สึกประทับใจนะครับ คือก่อนหน้านี้ลุงแมวเล่นมันเป็นเหมือนกับเอามือถือมาต่อใช่ไหมแล้วก็ใช้ตัวจอยเล่นเนาะ ซึ่งมันก็ให้ประสบการณ์ที่ดีมากประมาณนึงเลยนะ แต่ว่าไอเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเป็นเครื่องเล่นเกมมากกว่าเนาะ มันก็จะคุ้นเคยกับเนี่ยนะการจับถือแบบเครื่องเล่นเกมมากกว่านะครับ ก็จะให้อีก feel หนึ่งก็มันก็จะรู้สึกอีกแบบนึงอ่ะ เออ มันมีความเป็นเครื่องเล่นเกมมากกว่า ก็รู้สึก รู้สึกมันจำเพาะมากขึ้นนะลุงแมวก็ยังคิดว่าถ้าเทียบ Remote Play กับประสบการณ์การเล่นไฟล์จากเครื่องนะ ไฟล์จากเครื่องเนี่ยมันให้คุณภาพสูงกว่านะครับ ความจุกจิกที่น้อยกว่าอยู่ประมาณนึงอยู่แล้วเนาะ อืม ก็ถ้ามีก็ถอยอะนะ ก็น่าอยากได้เลย อยากได้เลยนะครับ อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงกันเนาะ เปิดมาเป็น โอ เอส ของ PlayStation เองอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็มีอยู่แล้วใช่ไหม โอ เอส ในเครื่องนะทำงานประสานกันนะครับ เพียงแต่ย่อขนาด PlayStation สี่ Pro หรือว่าถ้าในอนาคตนะอาจจะเกือบๆ PlayStation ห้า ออกมาให้อยู่ในเครื่องประมาณนี้ แล้วก็ขาย โอ้ มองสำหรับบ้านเราเนาะระบบเอ่อ PlayStation Network นะครับ ซื้อเกมออนไลน์เลยเนี่ย เรามีอยู่แล้วเนาะเรามีระบบเอ่อ พี เอส เอ็น Card นะ ใช้บัตรเครดิตไทยเนาะคิดเงินเป็นเงินไทย ทุกอย่างมันดีหมดเลยนะ ระบบเล่นออนไลน์เซิร์ฟเวอร์ใดๆนะครับ มันมาพร้อมแล้วนะ ถ้าเครื่องแบบนี้ออกจริงเนี่ยลุงแมวว่า มีหลายคนเลยแหละที่น่าจะสนใจนะครับผมอาจจะคิดอยู่แล้วก็ได้นะ อาจจะเซอร์ไพรส์ปลายปีก็ได้ใครจะรู้นะท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมคิดยังไงนะ ถ้าได้ยินคอนเซปต์ประมาณนี้นะครับ หรือว่ามีเครื่องเล่นเกมประมาณนี้จริงๆเนี่ยถอยไหมนะ ซื้อหรือเปล่านะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับ PS Vita สอง มโนของลุงแมวบ้างนะครับ คิดยังไงก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะครับผมลุงแมวไปดู ประกวดปลาคาร์ฟก่อนละคุณแฟนอยากไปดูประกวดปลาคาร์ฟนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่านครับ สวัสดีครับผม